มากินลวกไส้ตันนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะอุ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> ลวกไส้ตันครับ อืม อือหือ พอดี อืม สวัสดีครับสวัสดีตอนแลงๆครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พาพี่พาน้องครับอย่าเอ่ยอย่าอายสู้ขู่สู้คนครับมื้อนี้มากินลวกไส้ตันนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะอุ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> ลวกไส้ตันครับ มามาพี่น้องมา ต่อสีแรกครับพี่น้องเป็นสี เป็นตะเป็นตะพลอยพี่น้องเอ้ยเลยยกขึ้นมาได้มื้อนี้ จัดไปเลยพี่น้องสองโลเลยมื้อนี้ลวกไส้ตันลวกไส้ตันครับพี่น้องมื้อนี้ มาเด้อแฟนคลับสู่หม่องสู่บ่อนครับมื้อนี้ โอ้ยมื้อนี้บ่ได้เอาเขียงมานำเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้เอาเขียงมาบ่ได้เอามีดมาครับพกแต่มีดตัดล้วนๆครับมื้อนี้ โอ้ย ขาวๆครับเนื้อแน่นๆมือ ว่านะ โอ้ยอันทางอันอยู่ในใส่ไหมพี่น้องอัดหูผู้รู้พี่ลีอยู่ อ๋อ ตัดออกจากเล็กจักน้อยครับพี่น้องบ่ได้ยำง่าย โอ้ยเสียง นกไหมพี่น้องตอนเสียงแรงนะ ลมบ่อยบ่อยพี่น้องเอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาคือเก่าแล้วครับแต่ว่าสิตกให้พวกกูมื้อแลงเนี่ย มาเนี่ยพี่น้องเอ้ย ฮะลองเบิ่งครับลองเบิ่ง ลวกไส้ตันครับพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดเด้อพี่น้องเด้อ ลองเบิ่งลองเบิ่งครับ ให้พี่น้องเบิ่งจักเล็กจักน้อยครับพี่น้อง ตุยไส้ตันจักบาทนี่น้ำจิ้ม น้ำลายแตก <laughs> มาครับมา ลวกไส้ตันน้ำบับเลยครับ อืม อือหือ พอดีครับ ปกติบ้านเฮาเด้อครับ โอ้ยยำให้ก็ตักกินพี่น้องเลยปุดปุดปุดเลย <laughs> บรรยากาศดีครับพี่น้องเอามือผู้ใดมาใส่ <laughs> ผักมาให้
กินโลดเด้อ
ไป
บ่อยากพี่น้อง
<coughs> บอกเศร้าก็บ่เศร้าได้เสียปานนี้
หิวพี่น้องกินเลยน้องสบาย
อืม แม่สิไปเก็บบักแตงมาให้พี่น้อง ปลูกเองครับ บักแตงงี้นำกับบ่ทัน
เอาน้ำ ถ้าเทแค้น
อืม พี่น้องเอ้ยบ่าวปุ้ยขอขันรายการจะข้าวเด้อพี่น้องมีของดีของตอนมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับผมนี่ครับพี่น้องปลาร้าบองแบบสุกของพ่อน้อยซอยเดิมเด้อพี่น้องเด้อปลาแดกนัวๆครับพี่น้องใส่สมุนไพรหอมๆบ่มีกลิ่นคาวไร้สารกันบูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้อครับเฮ็ดสดใหม่มื้อต่อมื้อพี่น้องซิมแล้วสิติดใจเพียงไหใหญ่ๆไหละเจ็ดสิบบาทพี่น้องสั่งจองซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อสนใจสินค้าแอดไลน์แอดพ่อน้อยหนึ่งสองสาม มีแอดน้ำหนาน้ำเด้อพี่น้อง อย่าลืมอุดหนุนซอยพ่อน้อยซอยเดิมไปเด้อครับ โอ้ยน้ำจิ้มรสเด็ดมาพี่น้องบ่ต้องห่วงเด้อ
แซ่บบ่
ผู้ใดเฮ็ดมากระดอกกระเดียใส่
เอากินเฮ็ดเองเด้อพี่
ฮึมันแต่ย่อดากดมเลยพี่น้องเอ้ย อืม สายคมครับ ของข้างหัวล้วนครับผักมันเนี่ย อืม อัดหูผู้รู้ผู้หลีอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้หลุมปูระบาดพี่น้องเอ้ย โอ้วันนี้บ่เผ็ด อืม บ่เผ็ดบ่แล้ว ครึ้มมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตกให้บ่บุ เดี๋ยวก็ครึ้มเดี๋ยวก็แจ้ง <coughs> โอ้ยคุยจักหน่อยพี่น้องเอ้ย อ๋อ หลุมปูนเลยพี่น้องเอ้ย ตกบ่น้อพี่น้องลมสิว่อยๆมาแล้ว โอ้จุดนี้แหมพี่น้องเอ้ย บ่ต้องห่วงครับ โอ้กินมื้อนี้ไปอยู่ไสละบัด <laughs> หา พลอยดีครับพลอยดีไส้ตัน ตันมือเกือกเลยสมว่าไส้ตันอีหลีพี่น้อง <laughs> มาจากตลาดหนองแคนร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ น้ำเฮียแดงเพิ่น หนุ่มเป็กเป็นผู้ขายให้ ซื้อมาแน่นอนอีหลีว่ะ อืม ประกาศหน่อยครับเย็นนำกับท่าน ลมเริ่มมาแล้วเด้อพี่น้อง โอ้หน้าปกๆเลย เสียแจ้ครับ โอ้ บ่ชิมสมมันหวาน อืม บ้า โหลงลงเงี้ยพี่น้องเอ้ย ควายหักอีหลี ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะเลยผมว่า ฮะ อืม อืม ลองมาเลยครับ หวานบ่พลาดนะพี่น้อง อืม ก็สิกำลังเป็นหน่วย จอดดอกขึ้นมาเลยพี่น้อง อืม โว้ไม่เอาเลย แซ่บครับ ไม่อยากจะบอกเลยพี่น้อง มันเตียปั๊มว่า โอ้ยหักขนาดพี่น้องลองมือเลือกแฟนคลับสมองสุบอนครับ ลอง ถ้าย่างก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งครับแต่ว่าต้มก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งโอ้ยแต่ว่าว่าปุ๋ยว่าแซ่บหมดได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้อง ที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยอยู่พออยู่พอกับพี่น้องมื้อนี้โอ้ยหอดสองโล เหลียดแน่พี่ครับพี่น้อง วางไว้กินมันก็โอ้โหเดี๋ยวไปไว้ใส่ละพี่น้อง <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนครับสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขเด้อพี่น้องเด้ออย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนพี่น้องเราเราไม่รวยสุขุสุขคนครับพี่น้องหมื่นมาแล้วฝ่าอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ จิ้วจิ้วฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อพี่น้องแซ่บครับเพีย สวยต่อ